ว้าวทุกคน เราจะพาทุกคนมาเปิดกล่องของเล่นโอ้โห my god นี่ของเล่นเต็มลังเลยทุกคน ว้าวดูสิมันมีอะไรมั่งดูสิโอ้โหให้ตายสิ นี่เจ้าช้าง ช้างแมมมอสทุกคน ว้าวตัวสีฟ้าสวยมากเลยดูสิ นี่ตัวแรกตัวที่สองไดโนเสารัส ว้าวคอยาว โอ้โห my god นี่ ตัวที่สอง ตัวที่สามเป็น อุ้ยอูฐนี่ อูฐ ว้าว เป็นอูฐนะครับ โอเค อันนี้ไดโนเสาร์คอยาว เปิดดูดิ นี่ ว้าว ว้าว โอเค นี่ตัวต่อไปทุกคน โอ้ย crocodile จระเข้สีส้มมันมีด้วยเหรอวะเนี่ยจระเข้แบบนี้ โอ้โห my god crocodile โอ้ elephant ช้าง นี่คือช้างแอฟริกานะครับทุกคน นี่ เป็นช้างแอฟริกา โอ้โห อันนี้เป็นช้าง mammoth เอ้ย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 โย โยโยโย ว้าว คลาว โอ้วัว วัวนม นี่ วัวนมมาแล้วจ้า โว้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  ให้ตายสิ เจ้าจอร์ด มันยอดมากเลย นี่โอ้กระโดดออกกระโดดออก มาดูสิ ในนี้มีอะไรอีกโอ้โหไดโนเสาร์คอยาว นี่ สุดยอดมาก อ๋อ Elephant ว้าว elephant King Kong King Kong
โอเคโอเคเดี๋ยวป่าไทยสองคลิปสอง
King Kong Crocodile
อ๋อโอเคให้โอกาส
Crocodile ว้าว
โอเคค่ะ
ว้าวมังกร มังกร คลาว คลาววัวนม คลาว Ducks ชีบะ โอ้ crocodile crocodile โอเค เฮ้ เฮ้ งะ โอเคนะครับทุกคน ลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย